หนึ่ง ฐานเตรียมดิน ขั้นตอนที่หนึ่งของฐานเตรียมดินนั้นก็คือ ปล่อยน้ำลงไปผสมให้ดินละลายก่อน ปล่อยน้ำจนกว่าดินจะเริ่มเข้ากับน้ำ หลังจากการผสมดินเข้ากับน้ำแล้ว ให้สูบน้ำจากบ่อกากเทใส่ตะแกรง หรือสูบเข้าตะแกรงลงในบ่อกรองหรือบ่อพักเนื้อนั่นเอง เพื่อแยกเอาเศษหิน เศษกรวด หรือเศษหญ้า เศษใบไม้ ออกจากน้ำดินสอพอง หลังจากทำการกรองเศษใบไม้ เศษอะไรต่างๆแล้ว ให้พักไว้ในบ่อดินประมาณสองวัน